สวัสดีครับพี่น้อง หากินคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ แต่มื้อนี้สิใส่ทั้งฝั่งนี้ครับ บ่ได้ใส่ฝั่งพุ่นครับฝั่งนั้นเป็นดอยชันครับฝั่งพุ่น หากินแถวนี้นะครับ ใส่แถวห้องนี้นะครับห้องหลังสวนยางนี่ครับ บ่ไปไกลมื้อนี้ครับหากินใกล้ๆบ้านนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้อง แถวๆนี้แหละครับ แถวๆห้องนี่ครับห้องน้อยๆนี่ มีกล้วยอยู่นี่กล้วยป่าอยู่นี่หลายต้นอยู่ครับ กระแตมันห้องอยู่ตอนเช้าๆครับ ใส่น้ำห้องมันไป ไปบนสันบนแล้วครับห้องย่างไปถึงสันภูเขาบนครับ ไปไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง ลงหวยก่อนนะครับ โอ้ ไปใส่ใต้ต้นนี้แล้วครับ มีห้อยมันเที่ยวอยู่ครับต้นนี้ ห้อยมันเที่ยวมานี่แล้วครับนี่ มันมานี่ มันมากินกล้วยสุกอยู่นี่ครับ กล้วยอยู่นี่สุกอยู่เขี้ยวหนึ่งครับพี่น้อง หอมกินกล้วยสุกคักอยู่นี่ นี่แหละครับใส่นี่อันหนึ่ง ใส่ไปนี่ครับเอากล้วยลอยไปนี่ เอาสิเดินทางต่อไปครับพี่น้อง เราสิไปใส่ห้องฟังคุณอีกครับ ไปเอาที่ต่อไป ฟังนี่แหละครับ พี่น้อง มันเป็นรูปอยู่นี่ครับรูปหนึ่ง ที่เอาไปใส่กับแตบนั่นได้สองตัวครับอยู่นี่แหละครับ หมาป่าอยู่นี่แหละครับ สิบกว่าตัวเห็นในพานเขาว่ากันครับ มันเป็นน้ำซ้ำครับอยู่นี่ อยู่ห้วยนี่ครับมันเป็นน้ำซ้ำ ห้วยมานี่มานี่มานี่ น้ำซ้ำ หมาอยู่นี่นะครับ สิบกว่าตัวนี่ครับเขาว่านะครับนายพรานมันเจอมา เขาก็เลยประกล้าไปมื่อนี้มันเขาไปใส่ได้กระแตได้ได้กระแตตัวหนึ่ง จันตัวหนึ่ง มื่อนี้พ่ไปครับหยุดมาหากินฟังพี่มื่อนี้ ฟังนี่ครับช่วงที่ปลอดภัยกว่ากันครับ เดินป่าครับมื่อนี้ ไปห้วยแล้วสิใส่กระแตอีกรอบนะครับ อีกหลังหนึ่ง ไปข้างล่างนั่นก็เป็นห้วยครับเป็นห้วยแรง ไม่ไปฟังนี่ครับพี่น้อง ลงทีแล้วครับที่นี่พี่น้องเอ้ย เอาเป็นเนื้อเลยครับ ถึงทีแล้ว มันลงอย่างเดียวแล้วครับที่นี่ ต้องลงเสียงๆครับพี่น้อง ลงตรงๆบ่ได้ ลงเสียงไป เพราะตรงๆมันสั้นโพดลงบ่ได้ ลงเสียงๆมา มันเป็นป่าดงดิบครับแถวนี้ มันเป็นป่า สมบูรณ์เนาะครับแถวนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเสร็จภารกิจ ใส่น้ำส้มน้ำกรดยางแล้วก็มายามเบิ่งกระแตเบิ่งกระหอแล้วครับแถวนี้ใส่ไว้วันก่อนนี่ครับ วันมาได้มาเบิ่งวันนี่ มายามพี่น้องครับที่นี่ยามมึงด้วยมันจะได้บ่ ใส่ใบค้อนนี่แหละครับหลังหนึงก็ได้ ใส่ใบข้างค้อนนี่ครับ หลังนี้บ่ได้พี่น้อง แต่ห้อยมันมา เอามากินคือบรันว่ะ มันกินเงียบไปแล้วครับกินกล้วยหมดเลย บรันไปหลังนี่ สงสัยกลไก่มันแข็งครับมันเลยบรัน ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวยังเบิ่งทีหลัง เบิ่งหลังไม้ครับพี่น้อง หลังนี้ใส่อยู่นี่ห้องมันครับห้องคุณ ใส่อยู่ห้องคุณ หลังสองใส่อยู่ห้องนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีครับ บ่หนาวมื้อนี้บ่หนาวปานใดหนาวอยู่แต่บ่หนาวแห้งครับวันนี้ แล้วพ่อโกนบางให้พี่น้อง นี่ครับโกนบางโกน หลังนี้ใส่บางค้อนบางต่อไม้นะครับ ต่อไม้แห้งครับผม หลังนี้โดนอยู่พี่น้อง นี่โดนด้วยครับ โดนอยู่ เออเดี๋ยวจะโตแน่แม่เนาะ กระแตครับ ต้นมะเช้านี่ก็ไม่ไหม้ได้ครับตัวนี้ ยังแรงดีอยู่นี่ ออกก่อน ไม่ไหม้เลยตัวนี้ มันกินเงี้ยให้ในเบิดเลยครับพี่น้องเงี้ยยังยังอยู่ กระแตครับกระแต ไปเอาไปเบิ่งหลังไม้ที่นี่ หลังสุดท้ายครับหลังนี้ อย่ามาสองสามหลังแล้วครับพี่น้อง หลังนี้มันมีต้นเดือครับ การมากินมักเดือนี่ เดือปลาครับ แล้วก็กล้วย เคยหนึ่งกำลังสุกครับอยู่นี่ นี่ครับกล้วยกำลังสุก ใส่ไปขอนี่แหละครับพี่น้อง เงียบไปแล้วนี่คือบดินได้วะ โอ้ นี่คือดังนี่ มันไม่ได้ก็ดัง เอาโดนอยู่นี่ก็ได้ โดนอยู่เว้ย คือกันตัวนี้ มันถูกตั้งมาว่านเนาะก็ตัวนี้มันเวิด กินใหญ่เบิดเลย ใส่ตั้งว่านแล้วนี่ ได้สองตัวเว้ย สี่หลังได้สองตัวพี่น้อง ก็พอได้ไข่อยู่นะพี่น้องเนาะ เฮ้ยอิหยังวะ กระหอกน้อยกระหอกขาวๆ หอกขาว มันคือจะอ่อนๆเหรอวะ มันติดสองมือแล้วพี่น้อง ก็สิปล่อยทั้งสองตัวแล้วครับพี่น้อง ปล่อยเอาบุญเอาโชคก่อนปีนี้ สิปล่อยทั้งสองตัวแล้วครับพี่น้อง เขาอยู่ทงเขาปล่อยป่าเขาปล่อยกระรอกกระแตครับอยู่ทั้งภูเขาทั้งดอย ปล่อยเอาโชคเอาลาภ โชคลาภปีใหม่ปล่อยไปขอปลาคือเก่าไป เอากระแตไปก่อน ไปแล้วครับกระแต มาปลากระรอกแค่นี้ มันเป็นเงาเงากระรอกตัวนี้มันเป็นบุ้ยแห้งให้ มันติดหลายวันแล้วครับพี่น้อง มันจะไปได้บ่บ้างได้นี่ มันเมียครับมันไม่แห้ง มันติดสองวันแล้วครับผม โอ้โหไปเร็วกันเว้ยไปก็ได้ไปอยู่กันเว้ย เลี้ยวอยู่เว้ยเลี้ยวไปว่าจะปล่อยโดดไปเลย ไปโชคดี ไปไปแล้วครับสองตัว ตกปล่อยสัตว์ครับปีนี้ ปีใหม่ปล่อยสัตว์ ตรงนี้พี่น้อง กล้วยสุกอยู่นี่ เขี้ยหนึ่ง กระหอกกระแตมากินเนี่ยครับ มันติดเต็มเป็นกระหอกน้อยครับกระหอกก้อนโตคล้ายๆกระหอกขาว เสียวไปเด้อก็มันอ่อนแรงครับมันติดหลายวันแล้วครับติดสองวันสองวันแล้วครับ ว่านมันมาเบิ่ง ก็เลยปล่อยมันไปซะให้มันไปอยู่ให้มันเยอะจังมาจับเอาไหม นี่ครับ ว่างเปล่าแล้วปล่อยแล้วครับ จะขอตัวไปก่อนนะครับพี่น้องคลิปนี้ ใครมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งความครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ